อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาตรวจเช็คบอร์ด เครื่องเครื่องฟอกอากาศนะครับเครื่องฟอกอากาศ อ่า อ่ามันจะเป็นของน่าจะ Honeywell นะครับ Honeywell นะครับพอดียังมาไม่ได้ถ่ายเครื่องนะครับพอดีเพื่อน นะครับเพื่อนถอดเฉพาะบอร์ดมาให้ตรวจเช็คนะครับ แต่ว่า อ่าเคยเจ้าเจ้าเครื่องรุ่นนี้เคยเคยซ่อมไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่เครื่องนี้นะครับเป็น หน่วยงานอื่นนะครับก็คือเอามาให้ตรวจเช็คนะครับเคยซ่อมเคยแก้ไขไปนะครับอาการของมันก็คือ อ่ามันจะมีนะครับจะมีไฮโวลต์นะครับ ไฮโวลต์เวลาคอยดักฝุ่นนะครับ ก็หมายถึงว่าเจ้าตัวเครื่องฟอกตัวนี้มันจะเป็นเหมือน พัดลมดูดนะครับ พัดลมดูด วนนะครับดูดวนอากาศ โดยการผ่านแผ่นฟิลเตอร์ นะครับแผ่นฟิลเตอร์ และเจ้าแผ่นฟิลเตอร์เนี้ยอ่ามันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับมันก็เหมือนว่า อ่าเป็นซี่อลูมิเนียมนะครับซี่อลูมิเนียม แล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับเส้นลวดวิ่งด้านหน้านะครับอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเกิด นะครับถ้าเกิดมีฝุ่น มีฝุ่นเยอะนะครับฝุ่นเยอะ มันจะมีเสียงดังเป๊ะ เป๊ะเป๊ะนะครับเหมือนเหมือนเสียงคล้ายๆไอ้ที่ช็อตยุงนะครับเป๊ะเป๊ะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมันยิงมันเหมือนว่าถ้าเกิดฝุ่นจับปุ๊บ อ่ามันมันจะเกิดการ spark นะครับฝุ่นก็จะหายไปนะครับ มันก็จะวนวนอยู่ในนั้นนะครับก็คืออ่าอาการของมันก็คือไฟขึ้นให้ตรวจเช็คนะครับไฟขึ้นเช็ค อ่า เวลาสมมติหน้าเครื่องมันอ่ะมันจะมีปุ่มปุ่มปุ่มอ่าเหมือนปุ่ม test นะครับ ถ้ากดปุ่ม test ปุ๊บ อ่ามันจะมีเสียงดังเป๊ะเป๊ะนะครับก็คือเหมือนทดสอบว่าไอตัว ตัวยิงนะครับตัวยิงไฮโวลต์เนี่ยมันทำงานได้นะครับแต่ว่า ไอเครื่องที่ไปดูเนี่ยก็คือมันไม่ทำงานนะครับมันมีแต่พัดลมเฉยๆมันไม่เป๊ะนะครับ ก็คือเท่าที่เคยเคยตรวจซ่อมมามันจะมีมันจะเป็นอ่าไดโอดนะครับไดโอด มันจะเป็นไดโอด อ่าไดโอดนะครับเดี๋ยวจะซูมนะครับ อ่า ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับเห็นสัญลักษณ์ไดโอดไหมครับอ่านะครับตรงนี้หนึ่งตัว นะครับเป็นไดโอดไฮโวลต์นะครับแล้วก็มีตัวในนู่นนะครับ ตัวใต้หม้อแปลงในอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น อ่าไดโอดไฮโวลต์นะครับ อ่าเท่าที่นะครับเท่าที่ตรวจตรวจเช็คมานะครับตัวมัน อ่าตัวมัน เหมือนจะวัดไม่ได้นะครับก็คือ วัดเหมือนวัดไดโอดปกติมันมิเตอร์มันไม่ขึ้นนะครับมิเตอร์เข็มมันไม่ขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวที่ตัวที่เสียนะครับมาให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวจะซูมนะครับ เดี๋ยวไปตรงสว่างสว่างนิดนึง อ่านี่นะครับ มันจะเป็นไดโอด นะครับไดโอดความถี่สูงนะครับ แล้วก็โวลต์สูงมากนะครับโวลต์มันนะครับประมาณ สิบห้า เค วี นะครับโวลต์ อ่าเท่าที่สังเกตนะครับก็คือ มันจะเกิดการ spark นะครับ เกิดการ spark ข้ามตัวนะครับ ไม่รู้ว่าซูมเห็นหรือเปล่านะก็ซูมไม่ได้นะครับโทรศัพท์ซูมได้แค่นี้นะครับก็คือ ถ้าส่องกล้องนะครับส่องกล้องจะเห็นเป็นคราบรอย เหมือนรอยอ่าฟ้าผ่านะครับประมาณฟ้าผ่า มันก็คือว่ามันจะเป็นลายนะครับลายเหมือน เหมือนช็อตนะครับช็อตแล้วเป็นคราบเขม่าวิ่งตั้งแต่ขั้วหนึ่งมาอีกขั้วหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเส้นเดิมนะครับ ก็คือเวลาเครื่องทำงานอะ ไฟมันจะวิ่ง นะครับวิ่งผ่านตัวนี้แทนนะครับ ไดโอดมันมันไม่สามารถทำงานได้นะครับก็คือไฟจะวิ่งผ่านตามรอยรอยที่มัน spark นะครับ แต่ว่าตัวมันอะตัวมันอะอ่าคือ ตัวด้านในนะครับมันทำงานปกติแหละแต่ว่าไฟอะ มันไม่วิ่งเข้าผ่านตัวมันมันจะวิ่งอ่าทางผิวนะครับผิวที่เป็นรอยไหม้นะครับเป็นรอยไหม้มันจะเกิดพวก อ่าคราบคาร์บอนนะครับรอยไหม้นะครับมันก็จะวิ่งมาผ่านตัวนี้แทนนะครับ ไอ เจ้าขามันนะครับนี่ นี่นะครับขามันก็จะมีเซรามิกป้องกันอีกทีหนึ่งนะครับป้องกันไฟมันฉลับไปที่อื่นนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่ให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับเห็นเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับรอยร้าวๆร้าวๆนะครับวิ่ง วิ่งร้าวๆไปนะครับเป็นรอย และเมื่อมัน spark บ่อยๆเข้าปุ๊บมันไหม้นะครับมันเกิดเป็นเหมือนคราบ คราบเขม่าคราบคาร์บอนนะครับ อ่ามันไฟไฟนะครับแรงดันสูงมันก็จะวิ่งทางนี้แทนนะครับ มันไม่วิ่งผ่านตัวมันนะครับ อ่าส่วนเดี๋ยว นะครับนี่ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ก็จะเรียบๆนะครับเรียบๆเงาๆอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ตัวที่เสียนะครับนี่มันจะเป็น อ่ารอยร้าวๆใหม่ๆผ่านตัวมันนะครับก็เดี๋ยว ผมจะประกอบนะครับผมจะประกอบเข้า กับแผ่นปริ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยว เอาวงจรไปลองกับเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายหน้าเครื่องให้ดูอีกทีนะครับ อ่าหลังจากที่เราเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับหนึ่งตัวนะครับ พร้อมอ่าปลอกเซรามิกกัน spark นะครับ นู่นอีกหนึ่งตัวนะครับสองตัวนะครับที่เปลี่ยนไปแล้วก็ อ่า นี่นะครับใต้ปิ้นมัน มันจะ หุ้มนะครับหุ้ม เหมือนซิลิโคนนะครับ เพื่อกันนะครับกัน spark นะครับกัน spark ออกนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะใส่เป็นอ่าตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ติดอ่าไอ้เจ้าตัวระบายความร้อนของซิงค์นะครับ ใส่เพิ่ม อ๋อเจ้าตัว ตัวทาทากันช็อตนี่นะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับมันก็จะแข็งนะครับมันจะออกเป็น คล้ายๆไม่เชิงซิลิโคนนะครับเพราะว่าถ้าแห้งแล้วแข็งนะครับ แต่ว่าเมื่อนะครับเมื่อเอาความร้อนเป่าก็จะนิ่มนะครับนิ่มแกะได้นะครับ ก็เดี๋ยวอ่าประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าน่าจะแห้งพอดี ก็เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ นะครับ อ่าอันนี้ก็เดี๋ยว นะครับนี่ก็เป็นวงจรของเขานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปประกอบแล้วก็วัด ตรวจเช็ค ไฟสถานะอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามัน มันหายหรือเปล่านะครับ เพราะมันจะโชว์ไฟสถานะสีแดงค้างนะครับ ปกติ ปกติมันจะมีไฟโชว์แค่ on อย่างเดียวที่ติดนะครับ ส่วนเจ้าตัวสีแดงด้านล่างที่เขียนว่าเช็คนะครับ นั่นก็คือ มันปกติมันต้องหายหลังจากที่เราเปิดเครื่องนะครับ แล้วถ้าเกิดเวลาสมมุติว่าเราใช้งานไปวันวันหนึ่งนะครับ มันก็จะมีเสียงเป๊ะ เป็นระยะระยะนะครับ เป๊ะเป๊ะนะครับ ฝุ่น เวลามันยิง spark ปุ๊บฝุ่นมันจะกระจายแล้วฝุ่นมันก็จะหายไปไอ้ตรงหน้า ทางที่ว่าเป็นเจ้าตัวฟิลเตอร์นะครับ ฝุ่นมันก็จะหายไปนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ไปลองดูอีกทีครับ นี่ก็จะเป็นหน้าเครื่องมานะครับอ่าเจ้าตัวเช็คนะครับ ไฟมันติดค้างนะครับ มันให้ตรวจเช็คนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นที่ว่าอยู่กับพื้นนะครับ เจ้าตัวนี้มันมีติดเพดานด้วยนะครับ ส่วนนี่ก็จะเป็นอ่าจุดนะครับ จุดที่เราถอดแผ่นปริ้นออกมาอ่าตรวจสอบและแก้ไขนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นแผ่นฟิลเตอร์นะครับ แผ่นฟิลเตอร์ละเอียด พอเอาฟิลเตอร์ละเอียดออกก็จะเจออ่าฟิลเตอร์หยาบนะครับ แผ่นฟิลเตอร์หยาบก็จะมีเป็นอ่าเส้นลวดนะครับ เส้นลวด high volt นะครับ อ่ามันก็จะทำงานเมื่อมีฝุ่นนะครับ มีฝุ่นเยอะๆนะครับ มันก็จะ spark นะครับ ฝุ่นก็จะหายไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาแผ่นปริ้นนะครับ เข้าไปประกอบ หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องนะครับ อ่าไฟเช็คขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วก็หายไปก็เป็นไฟ on ขึ้นปกตินะครับ ตอนนี้ก็เปิดพัดลมนะครับ เปิดพัดลม พัดลมติดปกติก็จะมีเสียงดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับ อ่านั่นก็คือหมายว่าหมายความว่า อ่าถ้าเกิดเราใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดแผ่นฟิลเตอร์นะครับ มันก็จะเป๊ะบ่อยหน่อยนะครับ ก็หลังจากซ่อมไปแล้วก็คือเครื่องใช้งานได้ตามปกตินะครับ